เออแหแดงเนี่ยมันจริงๆเหรอเด็กนินตัวใหญ่ๆเลยนะ แหแดงเนี่ย เอ๊ะน้องว่าโดนบึกแล้วเนี่ย อ๋อดึงมาแล้วขึ้นมาแล้วแล้วก็รอจะขึ้นเรือแล้วเลย ว่าบึกนั่นเนี่ย อ๋อ ดึงหางขึ้นมาแล้ว โอ้ไม่ใช่บึกนั่นก็โหหรือเปล่าก็โหเหรอ ก็โหเลยใช่ใช่เหรอก็โหเนี่ยเหรอ โอ้ก็โหดิวะ พี่น้องเอ้ยก็โหเอ้ย ประมาณ สิบ สิบบวกนี่เลยครับ โอ้โหแล้วเขาเรือไปแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหใหญ่เลยเหรอครับ ไหนคนเยอะพอสมควรแล้วเต็มเลยนะคนเยอะเลยครับ โอ้ได้ทุกคนแล้วครับ นี่นี่ก็นินโอ้ นินดีเอ้ยตัวใหญ่เลยครับพี่น้องมีแต่สองกิโลแล้วครับ อืม โอ้ถอดยากเลยดู อ๋อมันเกะยากเลยมันพันเนาะ อ๋อใหญ่ สองคนมาช่วยเลยเหรอครับ โอ้ เออก็โหดำเนี่ยแล้วโหไทยเนี่ยฮะโอ้ โหใหญ่เลย เตรียมตัววานบนบกอีก <laughs> เซลเซล อืมก็ว่า
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้อยู่ดีวะเนี่ยโอ้เอาแล้วพี่น้องโอ้โดนแล้ว
ไม่ใช่ตัวนั้นอยู่นี่
อือ เย้เสือส้มเนี่ย โดนแล้วโดนแล้ว
อันนี้ไม่ใช่
อืมฟองเลยครับฟองเลยดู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 
ช้อนแหเลยช้อนแหเอาเลยดิ ช้อนแหเลย นั่นแหละให้เขาครอบ ดึงขึ้นมาเลย
อ่าอาจจะใหญ่แล้วนะครับพี่น้องใหญ่เลยแหละดูเลยฟองเลยอู้ฟองเลย อืมฟองขึ้นมา อ่า
เนี่ยเม็ดเม็ดนั่นน่ะนั่นเม็ดนั่นน่ะ
สามแล้วก็ โซนเฮสามเลย เดี๋ยวคอยรุ่นคอยรุ่นคอยรุ่นตัวใหญ่ขนาดไหนนั่นนะฟองขึ้นอีกแล้ว เออดูก็ดูก็ดูอยู่หรือไม่อยู่เอาเอา โซนสามไม่อยู่ก็ คอยรุ่นนะครับ
ต้องสกัดขบูเลยมันเดาเต้ตัวห้อย
อ่าเดี๋ยวเนาะ อ่ะ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ หลุดจริงๆเลย ดูนะไม่อยู่
ไปเร็วไม่เหลือไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่จริงๆ โอ้ไม่อยู่เสียดายเนาะเสียดาย ไม่อยู่โอ้โหนี่โดนอีกแล้วโอ้อันนี้ สุดยอดเลยดูดู ดูดู ดูดิ โอ้โฟงขนาดนี้แล้วตัวใหญ่นะ
อยู่แค่นี้เลยดิ
อยู่อีกอยู่หรือไม่อยู่อ่ะฟองเลยพี่น้อง
ได้เนี่ย
โอ้
เนี่ยทางโน้นเออนั่นแหละนั่นแหละ
ดูฟองฟอง
มันคือปลาหรืออะไร
เดี๋ยวคอยลุ้นคอยลุ้นคอยลุ้น อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อ่า สาวขึ้นแล้วครับอยู่แล้วอยู่ไหม ไม่อยู่อีก ไป แห่ที่สองก็หลุดอีก ไม่อยู่ ตัวอะไรแน่นอน อยากเห็นอยากเห็น โอ้ปลาดุกดุกตัว เกือบเจ็ดกิโลนี่แหละ นะเสือแดงเนาะเขาเรือไปแล้วก็ดุก โอ้ สีทองอีกด้วย อีก คนไปช่วยอีกแล้ว อืม แล้วตัวนี้แหละตัวดุกนี่แหละ มันฟองเนี่ยมันโดนสองแหสามแหมาอยู่ โน่นไปได้โน่นเลยเสือแดงโน่น